สวัสดีค่ะ เส้นทางเศรษฐี เอส เอ็ม อี วันนี้นะคะ ก้อยขอพาคุณผู้ชมมาที่ปราจีนบุรีค่ะ มาดูอาหารเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ที่มีต้นตำรับมาจากเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่เรียกได้ว่าทำทานก็ดีต่อสุขภาพ ทำขายก็ได้ราคา จะมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนั้น ตามก้อยมาเลยค่ะ ตามมาเลย
อาหารปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์นั้นมีความหลากหลายสุดแล้วแต่ใครจะเลือกรับให้ถูกจริตและรสนิยม และหากมองในมุมของการทำธุรกิจแล้ว หลายคนมักบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า อาหารขายง่ายที่สุด เพราะแม้เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี ยังไงคนเราก็ต้องกินค่ะ ฉะนั้นเมื่อลองสำรวจในท้องตลาดทุกวันนี้ อาหารที่มีจำหน่ายนั้นมีมากมาย เลือกรับกันแทบไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าใครกำลังคิดอยากทำอาหารขายที่มีความโดดเด่นและแตกต่าง เข้ากับยุคสมัยที่ใครๆก็ห่วงใยสุขภาพแล้วล่ะก็ เส้นทางเศรษฐี เอส เอ็ม อี วันนี้มีเมนูน่าสนใจมานำเสนอค่ะ คุณฐานิตาบุญเชิด แพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำอภัยภูเบศรเดย์สปา กำลังสาธิตการทำเมนูขายดีบ่อบุ้ง อาหารเวียดนาม ตำรับเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
เป็นเมนูบ่อบุ้งก็เป็นเมนูสำหรับ คนที่ชอบทานผักก็จะเป็นอาหารที่ประยุกต์มาจากอาหารเวียดนามอีกทีนึงมีการนำสมุนไพรในท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นใบหูเสือ สะระแหน่แล้วก็ผักชีลาวแล้วก็เอามาทานคู่กับเส้นหมี่ข้าวกล้องซึ่งมีสรรพคุณมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายเนาะแล้วก็นำมาทานกับหมูผัดตะไคร้ก็เป็นเมนูพิเศษที่ท่านนำมาประยุกต์อีกทีนึงอะค่ะก่อนอื่นต้องขอเล่าก่อนว่าอภัยภูเบศรเดย์สปาเนี่ยมีคอนเซปต์อยู่สามอย่างในการ ทำร้านอาหารนะคะก็คืออันดับแรกคือนำสมุนไพรที่มีคุณค่าในอดีตมาใช้มาประยุกต์ในเมนูอาหารให้ทานได้ง่ายขึ้นแล้วก็อันดับที่สองก็คือจะมีเป็นเมนูตามกลุ่มโรคก็จะเป็นในกลุ่มของเบาหวานความดันไขมันค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นเมนูตามเจ้าเรือนค่ะสำหรับลูกค้าที่มารับบริการทรีทเมนต์นะคะก็จะมีการตรวจเจ้าเรือนแล้วก็จะมีการให้คำแนะนำเรื่องของการทานอาหาร
คุณฐานิตาบอกเพิ่มเติมนะคะว่า บ่อบุ้ง สูตรเดิมนั้นเป็นขนมจีนเป็นส่วนประกอบหลัก แต่ปัจจุบันมีการนำมาดัดแปลง ใช้เป็นเส้นหมี่ขาวกล้องลวกแทนนะคะ เพราะว่าเส้นหมี่ขาวกล้องนั้นมีไฟเบอร์สูง สามารถช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและการปรับสมดุลของร่างกาย และการปรับสมดุลของลำไส้ สำหรับส่วนประกอบของเมนูเพื่อสุขภาพนี้ มีหมูผัดสมุนไพร เส้นหมี่ข้าวกล้องลวก ผักพื้นบ้าน ผักสลัด และน้ำจิ้มสามรสค่ะ ส่วนวิธีในการทำบ่อบุ้งนั้น จะทำห่อเป็นคำ นำหมูผัดสมุนไพร หมี่ข้าวกล้อง มาห่อเป็นคำกับผักพื้นบ้าน และผักสลัด รับประทานร่วมกับน้ำจิ้มสามรส กินแกล้มกับใบหูเสือ หรือจะใส่ใบหูเสือในคำนั้นๆก็ได้นะคะแพทย์แผนไทยประยุกต์แห่งอภัยภูเบศรยังบอกด้วยนะคะว่า ประโยชน์ของบ่อบุ้งนี้เหมาะสำหรับคนชอบรับประทานผัก ซึ่งการประยุกต์นำสมุนไพรมาจัดเป็นคำๆนั้นทำให้ทานได้ง่ายขึ้น ส่วนใบหูเสือนั้น เป็นผักมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจให้โล่ง หายใจให้สะดวกขึ้นค่ะ
ค่ะก็จริงๆสมุนไพรทุกอย่างที่อยู่ในครัวเรือนก็เป็นยาได้หมดเนาะขึ้นอยู่กับว่าเรานำเราจะนำมาประยุกต์ใช้ในเมนูไหนอย่างเช่นง่ายๆเลยอัญชันอย่างเงี้ยค่ะที่ขึ้นอยู่ทั่วไปเลยมีทุกบ้านแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็สามารถแค่นำมาเป็นต้มเป็นน้ำดื่มก็มีสรรพคุณในช่วยช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องของการไหลเวียนเลือดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นของใกล้ๆตัวที่เอามาทำประยุกต์ได้ทุกคนสามารถประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
ปัจจุบันเมนูสมุนไพรที่อภัยภูเบศรเดย์สปา ยังมีอีกหลากหลายทั้งอาหารคาว เครื่องดื่ม หรือขนมหวาน ท่านใดสนใจอยากต่อยอดทำเป็นอาชีพ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด นะคะ
นี่เป็นเพียงอาหารเมนูเพื่อสุขภาพต้นตำรับท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรบางส่วนเท่านั้นนะคะ ครั้งหน้าเส้นทางเศรษฐี เอส เอ็ม อี จะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ